สวัสดีค่ะ มาแบ่งปันวิธีตัดเย็บเสื้อสวยๆ เก๋ๆแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำเสื้อมาตรฐานกันก่อนนะคะ ทำทุกทุกแบบเราจะต้องทำมาตรฐานเสื้อออกมาก่อนนะคะ วัดจากริมกระดาษลงมา สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็จาก สี่ นิ้วลงมาอีก สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นรอบอก สามสิบสี่ เอว ยี่สิบแปด นะคะ จากนั้น สิบสี่ นิ้วเราแบ่งครึ่งก็เป็น เจ็ด นิ้วนี่จะเป็นเส้นอกนะคะ จาก เจ็ด นิ้วแบ่งครึ่งก็จะเป็น สามจุดห้า นิ้วจะเป็นเส้นบ่านะคะ ทีนี้เส้นอกเราก็วัดออกมานะคะ เก้า เก้า นิ้วนะคะ เราจะเผื่อ จะเผื่อนะคะ แล้วก็เส้นบ่าเราจะวัดออกมา เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ เส้นคอนะคะ เราจะวัดออกมา สองจุดห้า นิ้วค่ะ จากนั้นเราจะทำการขีดเส้นตรงนะคะ ขีดเส้นตรง แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นตั้งคอนะคะ เส้นตั้งคอเราจะวัดขึ้น สาม นิ้วนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง สาม นิ้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ขีดตรงตรงเส้นที่เราแบ่งครึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราจะทำ ตะเข็บไหล่นะคะ ตะเข็บไหล่นี่เป็นเส้นเฉลียงนะคะ เส้นเฉลียงยาว ห้า นิ้วค่ะ ยาว ห้า นิ้วนะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำเส้นบ่านะคะ เส้นบ่าเราก็ขีดเส้นตรงลงมา แล้วก็ขีดเส้นตรง เส้นอก แล้วก็เส้นเอวนะคะ เส้นเอวนี่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ เราก็จะวัดที่ แปด นิ้วนะคะ เส้นอก วัดเส้นตรง เก้า นิ้วนะคะ เส้นบ่าวัดเส้นตรงที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เอาไม้โค้งนกแก้วนะคะ เพื่อจะทำการโค้งวงแขนเสื้อนะคะ เราก็โค้งมาจุดที่เราจุดไว้นะคะ จุดให้มันตรงกับเส้นบ่า แล้วก็โค้งลงมาอีกให้มันตรงกับเส้นอกนะคะ ตรงช่วงโค้งเส้นบ่าถึงเส้นอกนี่เราจะโค้งๆมนๆให้เป็นรูปเอ่อเหมือนรูปหยดน้ำโค้งๆสวยๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็โค้งเส้นคอหน้านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไม้โค้งนะคะ มาโค้งเส้นอกเส้นเอวนะคะ ให้เขาโค้งนิดๆนะคะ เขาแนบกับข้างลำตัวนะคะ เวลาเย็บเสื้อออกมามันจะได้ smooth ข้างลำตัวสวยๆค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะตัดชิ้นหน้าออกมาก่อนนะคะ กรรไกรนี่ก็คือเราจะแยกนะคะ กรรไกรตัดผ้ากับตัดกระดาษนะคะ อย่าเอามาตัดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกรรไกรจะไม่คมนะคะ แล้วก็ตัดชิ้นหน้าออกมา อันนี้ขอวัดวง เอ่อ ความยาวเสื้อหน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อตัดไปแล้ว แล้วเสื้อมันจะสั้นไป เผื่อความยาวลงมาประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยตัด จากนั้นเราจะมาทำเสื้อชิ้นหลังนะคะ อันนี้เราจะทำเสื้อมาตรฐานก่อนนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ เอาเข็มหมุดหมุดไว้นะคะ ไม่ให้เขาเคลื่อนขยับเขยื้อนนะคะ ชิ้นหลังเนี่ยเราจะมีซิปด้านหลัง เราก็ตี ตีเลยออกมาจากชิ้นหน้าประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ ส่วน เอ่อ ไอ้ตรงบ่าเนี่ยเราให้เลยออกมาประมาณจุดห้านิ้วนะคะ แล้วก็เส้นตะเข็บไหล่นะคะ ให้สูงเหนือชิ้นหน้าขึ้นไปอีกจุดห้านิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็โค้งคอหลังเลย โค้งคอหลัง อย่าลืมเส้น เอ่อ ตรงที่ใช้ติดซิปนะคะ เราต้องตีเลยออกมานะคะ ไม่งั้นเสื้อมันจะคับนะคะ เราต้องตีเลยชิ้นหน้าออกมาประมาณไม้บรรทัดหนึ่ง มันจะแตกต่างจากชิ้นหน้าก็ตรง เอ่อ บ่าหน้าตะเข็บไหล่ แล้วก็ ตรงสาบด้านหลังที่เอาไว้ติดซิปนะคะ ต่างชิ้นหน้าไม่ ไม่เท่าไหร่นะคะ เสื้อมาตรฐาน เพราะว่าถ้าเราไม่เผื่อซิปเนี่ย ตัดออกมาเสื้อจะคับใส่ไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเผื่อซิป ซิปหลังไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ตัดชิ้นหลังออกมานะคะ ตะเข็บไหล่เนี่ยจะเลยชิ้นหน้าออกมาประมาณ สูงกว่าชิ้นหน้าครึ่งนิ้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ติดซิปชิ้นหลังนะคะ มันจะเลยจากชิ้นหน้าออกมาประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำการเก็บเก็บเกล็ดนะคะ เก็บเกล็ด ก็คือเราวัดจากอกออกมาประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ เราก็ตีเส้นลงมาหาเส้นเอวนะคะ เราจะเก็บเกล็ด แล้วก็ตีเฉียงขึ้นไปบนบ่า แบ่งครึ่งเส้นบ่า แล้วก็เฉลียงออกมานะคะ ประมาณ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เก็บเกล็ดช่วงวงแขน แล้วก็เก็บเกล็ดช่วงกันคาดกันอ้าที่คอด้วยนะคะ เราจะเก็บเกล็ดนะคะ กันให้เขาแบบอ้า ไม่ให้มันเป็นลอนๆนะคะ เวลาใส่เสื้อมันจะเป็นโค้งๆลอนๆช่วงคอ ช่วงวงแขน ช่วงบ่านะคะ แล้วก็เก็บเกล็ดเขาให้เรียบร้อยเพื่อให้กระชับนะคะ เสื้อให้เขากระชับเข้ารูปนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ แล้วก็เก็บเกล็ดตัดแยกก่อน แล้วก็ เก็บเกล็ดเข้าไปนะคะ ใช้กระดาษกาวเก็บนะ เมื่อเราเก็บเกล็ดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นเหลื่อมๆแบบนี้นะคะ เราก็หาเศษกระดาษมาต่อนะคะ โค้งใหม่นะคะ โค้งวงแขนเสื้อนะคะ ให้เขาสวยๆ จากนั้นนะคะเราจะมา ทำคอเสื้อนะคะ วัดลงมา สี่ นิ้วนะคะ วัดจากตะเข็บไหล่ลงมา สี่ นิ้วนะคะ ตีเฉียงเฉียงหน่อยนึงนะคะ สี่ นิ้ว ตรงคอมันจะเป็นตกอยู่ตรงช่วงบ่าหน้าพอดีนะคะ ไม่ต้องเอาลึกมากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะโป๊ไป แล้วก็โค้งนะคะ โค้งเขาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วเราก็ตัดออก ตัดช่วงคอ อันนี้จะเป็น ชิ้นหน้านะคะ แพทเทิร์นชิ้นหน้า นี่เราจะได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาทำชิ้นหลังนะคะ เราก็เอาชิ้นหน้านะคะ วางทาบบนชิ้นหลังนะคะ เสื้อมาตรฐาน ทีนี้เราจะปรับแบบชิ้นหลังแล้วนะคะ ชิ้นหลังนี่เราก็ตะเข็บไหล่นะคะ ต้องยกสูงกว่าชิ้นหน้า จุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็คอหลังเนี่ยเราจะไม่เว้านะคะ ไม่เว้าหัวใจ เราจะตรงมาเลยนะคะ จะตรงมาเลย ตะเข็บไหล่ก็จะสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า เอ้ย จุดห้า นิ้วนะคะ จุดห้า ตรงนี้นะคะ แล้ว เอ่อ เนี่ยนะคะ จุดห้า ส่วนบ่า บ่าหลังเนี่ยก็จะยาวกว่าบ่าหน้า จุดห้า เหมือนกันนะคะ จุดห้า นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดชิ้นหลังออกมาเลยนะคะ ตรงชิ้นหลังนะคะ เราจะเก็บกันอ้านะคะ ช่วงนี้เข้าไปนะคะ ประมาณ หนึ่ง หนึ่ง นิ้วนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะคะ เก็บเข้าไป เพราะว่าถ้าเก็บเข้าไปเยอะมันจะคับนะคะ เก็บเข้าไปประมาณไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะคะ กันเขาอ้าเวลาเราใส่มันจะได้ไม่เป็นพองๆตรงช่วงโค้งที่หลังอะไรนะคะ เอ่อ ชิ้นหน้าเราก็จะเพิ่มลูกเล่นหน่อยนะคะ ก็คือจะตัดแยกนะคะ แยกสองชิ้นนะคะ ก็คือช่วง เอ่อ บ่าลงมานะคะ จน จนผ่าอกแล้วก็ลงมาจนถึงเอวนะคะ เราก็จะตัดนะคะ ช่วงบ่าเนี่ยเราไม่ได้ตัดแยกออกนะคะ เพราะว่าเราเก็บเกล็ดเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดตัดแล้วก็ตัดเล็มเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะคับ เราจะตัดเล็มเฉพาะช่วงเอวออกนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เราช่วงบ่านี่เราตัดขึ้นไปเลยนะคะ เราไม่ต้องเก็บเล็มออก แต่ช่วงเอวนะคะ เราต้องเก็บเล็มออกนะคะ เพื่อให้เขาเข้ารูป เพราะเรายังไม่ได้เก็บช่วงเอวเข้าไปนะคะ เราก็ตัดช่วงเอวออกเลย แต่ช่วงบ่าเราไม่ต้องตัดนะคะ เพราะมันจะคับ อ่า จากนั้นนะคะ เรามาทำการตัดผ้านะคะ ตามแพทเทิร์นที่เราวาดเสร็จเมื่อตะกี้นะคะ เลือกลายผ้าที่ต้องการ แล้วเราก็วางแพทเทิร์นนะคะ การ เอ่อ ที่เราจะวางแพทเทิร์นลงบนผ้านะคะ เราต้องดูลายให้เขาตรงกันนะคะ ถ้าเกิดผ้าที่เป็นสีพื้นนะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าผ้าที่เป็นลายแบบนี้ลายเขาต้องตรงกันนะคะ เราต้องวางให้เขาตรงกัน พอตัดออกมาจะได้สวยๆค่ะ เมื่อวางลายผ้าตรงกันแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดเลยนะคะ อันนี้เราจะตัดสองชิ้นนะคะ ฝั่งนี้เราจะตัดสองชิ้น ส่วนตรงกลางตรง กลางหน้าเนี่ยนะคะ เราจะทำเป็นสันทบนะคะ ตัดชิ้นหน้าออกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ พับ พับทบผ้าเหมือนกันนะคะ ดูลายด้วยนะคะ ข้างหน้าถ้าลายสีเข้มๆมันลงด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็สีเข้มๆก็ต้องลงไปทางเดียวทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ อย่าลืมเช็คเรื่องลายผ้าด้วยนะคะ ถ้าเราตัดผ้าที่เป็นลาย เราตัดครบทุกชิ้นแล้วนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ต่อไปเราจะมาทำชิ้นสาบนะคะ เราเย็บประกอบชิ้นหน้าเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาตัดสาบคอเสื้อด้านหน้ากันนะคะ โดยการนำชิ้นหน้าที่เราเย็บประกอบกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาวาง ให้ด้านผิดชนด้านผิดนะคะ แล้วเราก็ลาก ลากเฉพาะช่วง ใต้รักแร้ลงมาประมาณ สามนิ้วนะคะ เลย เลยใต้รักแร้ลงมาประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วก็วาดช่วงคอลงมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้รักแร้ลงมาสามนิ้ว จากช่วงตรงกลางๆอกเราก็โค้งไว้นะคะ เพราะว่าเราจะไปทำการโพ้ง โพ้งริมนะคะ ช่วงกลางๆอกเนี่ยเราต้องตัดแบบโค้งๆนะคะ เพราะว่าผ้ามันจะได้ไม่ตึงรั้งนะคะ ถ้าเกิดเราตัดตรงเนี่ย ผ้าเวลาใส่สาบเนี่ย เวลาเราใส่ผ้ามันจะย่นจะตึงจะรั้งนะคะ เราต้องตัดให้เขาโค้งๆหน่อยๆนะคะ ตรงใส่สาบ ตรงช่วงกลางอกนะคะ แล้วเราก็ค่อยสโลปลงมาหาตรงวงรักแร้นะคะ เอ่อ จากวงรักแร้ลงมาประมาณสามนิ้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสาบคอเสื้อด้านหน้านะคะ ต่อไปเรามาทำสาบคอเสื้อชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังนี่ เอ่อ ยังไม่ตัดแยกชิ้นไว้นะคะ เพราะว่าจะได้ทำสาบง่ายๆนะคะ เราค่อยมาตัดแยกชิ้นออกทีหลังไว้ใส่ซิปได้นะคะ แล้วก็พับสันทบนะคะ พับสันทบ เวลาพับสันทบดูว่าด้านหลังมันแหว่งมันเบิ่งไหมนะคะ ถ้ามันแหว่งมันก็ต้องขยับลงมานะคะ ผ้าเขาจะได้ตัด เท่ากันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จากวงรักแร้ลงมาอีกประมาณสามนิ้ว ช่วงตรงกลาง กลาง เอ่อ กลางหลังนะคะ เราก็โค้งๆให้เขาสโลปลง เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือสาบคอเสื้อชิ้นหลัง อ่า เราตัดสาบคอเสื้อชิ้นหลังออกมาแล้วนะคะ เนี่ยช่วงตรงกลางนะคะ เราจะทำเขาโค้งหน่อยๆนะคะ โค้ง โค้งแล้วค่อยสโลปลงตรง เอ่อ ใต้วงรักแร้ลงมานะคะ ทั้งชิ้นหน้าทั้งชิ้นหลัง ต่อไปค่ะ จะมา เย็บแล้วนะคะ ขั้นตอนเย็บ เราจะ เอาสาบชิ้นหน้านะคะ เย็บประกอบเข้าที่ตัวเสื้อชิ้นหน้าที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ เวลาเย็บ เอ่อ สาบประกอบกับตัวเสื้อชิ้นหน้า เราเอาเข็มหมุดหมุดเป็นแนวไว้นะคะ เอ่อ เพื่อกันไม่ให้ผ้าเขา เลื่อนหลุดนะคะ ให้ผ้าเขาชิ้นหน้ากับสาบเนี่ยตรงกันนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยให้เรา เอาด้าน ตัวเสื้อนะคะขึ้นนะคะ อย่าไปเอาด้านสาบ ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็น ลาย เห็นเส้นกลิ้งที่เรากลิ้งไว้นะคะ เราจะเอาด้าน ตัวเสื้อขึ้นนะคะ เวลาเย็บเราจะได้เย็บสวยๆ คมๆ ชัดๆนะคะ ถ้าเราเอาด้านสาบขึ้นเราจะมองไม่เห็นเส้นนะคะ อันนี้เราจะเย็บวงแขนก่อน เสื้อนี่จะเป็นแขนกุดนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มเย็บช่วงคอ คอนี่จะเว้าเป็นหัวใจนะคะ คมๆชัดๆนะคะ ค่อยๆโค้งนะคะ ช่วงที่โค้งๆเนี่ย ความถี่ของฝีเข็มเนี่ย เราปรับให้ถี่ ไม่อยากให้ห่างมากนะคะ เวลาเราโค้งเราก็ปรับตาม จากนั้นนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็ คลิปนะคะ คลิปรอบคอ คลิปรอบวงแขนนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าเขาตึงรั้งนะคะ อันนี้เรามาเย็บ วงแขนชิ้นหน้าก่อน ฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เราจะคลิปนะคะ คลิป อันไหนที่มันเลยออกมาเยอะ เราก็เล็มๆไปให้เขาชิดๆกันหน่อยนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ แล้วก็คลิปรอบคอ เราก็คลิปเข้าไปอย่าไป เอ่อ ชนกับตัวด้ายที่เราเย็บมากนะคะ ไม่งั้น คอเสื้อมันจะขาดนะคะ แล้วก็เอานิดๆนะคะ พอให้เขาไม่รั้งพอนะคะ แล้วก็รอบวงแขนเหมือนกันนะคะ คลิปเหมือนกันนะคะ ไม่ ไม่ให้ผ้ามันตึงรั้งนะคะ มันจะได้ใส่แล้วแบบจะได้ดู smooth สวยนะคะ จากนั้นนะคะ ทำการกลับผ้านะคะ กลับผ้าชิ้นหน้าออกมาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเย็บสาบชิ้นหลังนะคะ เราก็ตัดครึ่งก่อนนะคะ ตัดครึ่งตรงที่เราจะใส่ซิปนะคะ ทั้งตัวสาบแล้วก็ทั้งตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ เราก็จะประกอบ ทีละชิ้นนะคะ ทีละครึ่งนะคะ อันนี้ตัวเสื้อเราก็พับให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ตัดครึ่งนะคะ เย็บสาบเสื้อชิ้นหลังใส่กับตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ เอาเข็มหมุดหมุดไว้เป็นแนวนะคะ เอาด้านที่เราโชว์ด้านตัวเสื้อนะคะขึ้นนะคะ อย่าเอาด้านสาบขึ้นนะคะ เวลาเย็บ ก็จะได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ เย็บทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการประกอบตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังเข้าด้วยกันนะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยเราจะกลับให้เป็นด้านถูกนะคะ ส่วนชิ้นหลังก็จะเป็นด้านผิด แล้วเราก็สอดไอ้ตรงช่วงแขนตรงตะเข็บไหล่อะค่ะ ให้เขาตรงกันนะคะ ดูตรงโค้งวงแขนโค้งรักแร้นะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังต้องตรงกันนะคะ ตรงโค้งวงแขนด้วยนะคะ แล้วก็ตรงตะเข็บไหล่ก็ต้องตรงกัน จากนั้นแล้วเราก็เย็บนะคะ เรากลับผ้าออกมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เย็บแขนแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเราก็เย็บตะเข็บข้างให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเย็บตะเข็บข้างเสร็จแล้วเราก็ใส่ซิปนะคะ มีคลิปสอนวิธีการใส่ซิปซ่อนอยู่นะคะ ใส่ซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บชายเสื้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสื้อที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ